นะต่อไปเป็นชาวราศี
สีมิถุนค่ะเมถุน
เมถุน เมถุนเนี่ยก็คือเป็นเรานับแบบฝรั่ง
ฝรั่ง
ตั้งแต่วันที่
21 พฤษภาถึง 20 มิถุนา
21พฤษภาถึง 20 มิถุนายนนะครับอาจจะไม่เหมือนแบบทางศาสตร์ไทยเพราะว่าไพ่ทาโร่เนี่ยกำเนิดมาจากชาวตะวันตกนะอ่ะเรามาดูกันว่าชาวราศีเมถุนจะเป็นยังไงบ้าง อ่ะสิ่งแรกเลย ชาวราศีเมถุน สิ่งแรกคือเดือนนี้เดินทางไม่หยุดไม่หย่อน ใช้คำนี้เลยนะ ขี่ม้ากระโดดควบเข้าไป อ่ะเดินทางกันเข้าไปให้ว่อนเลย
วิ่งเต้น
ชาวราศีเมถุนช่วงกุมภาเหมือนต้องเดินทางวิ่งเต้น หรือพูดถึงอาชีพเซลล์ด้วยนะไพ่ใบนี้สำหรับคนที่เป็นเซลล์ด้วยช่วงนี้เหมือนต้องทำยอดอะไรบางอย่าง
เดินทางหายอด
ต้องหายอดต้องทำอะไรบางอย่างเหนื่อยนะทำงานเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยจริงๆ
ตามลูกค้า
ชาวเมถุนช่วงนี้เหนื่อยและที่สำคัญคือ ให้ระวังการมีปากเสียงการทะเลาะวิวาทหรือเรื่องผิดใจกันหรือหัวร้อนนะแต่เรื่องของคนรักเนี่ยถ้าคุณมีคนรักคนรักคุณจะได้รับของคำว่าข่าวดีคนรักของชาวราศีเมถุนนะจะมีข่าวดีอะไรบางอย่างแต่ถ้าคุณเป็นคนโสดก็จะมีข่าวดีอาจจะมีคนเข้ามา
อาจจะมีคนเข้ามา
ในช่วงวาเลนไทน์พอดีก็เกิดขึ้นได้ชาวราศีเมถุนนะแต่จะมีผู้หญิงที่คอยบริหารจัดการในทุกๆอย่างมาให้นะครับ
พอดี
แล้วก็มีการเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จแสดงว่าเดือนแห่งการเฉลิมฉลองอาจจะแบบ สำหรับคนโสดอาจจะมีคนที่เข้ามาอาจจะตกลงคบกันหรือสำหรับบางท่านก็ ตกลงจะแต่งงานหรือแพลนแต่งงานก็เกิดขึ้นได้ แต่ปัญหานี้ไพ่ใบนี้พูดถึงว่าความเจ้าชู้กุ้มกลิ่มรักซ้อนซ่อนชู้หรือความอิจฉาริษยาไม่ชอบให้เด่นเกินหน้า และโดยเฉพาะชาวราศีเมถุนเพราะไพ่ทั้ง สำรับเนี้ย มันจะมีไพ่แค่ใบเดียวที่พูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง LGBTQ คนที่เป็น LGBTQ ในช่วงเดือนนี้อาจจะมีเรื่องให้คิดเกี่ยวกับเรื่องของความรักเรื่องของโปรเจกต์หรืออะไรของชาวราศีเมถุน
เมถุน
นะครับค่อนข้างโดดเด่นในกลุ่มของ LGBTQ มากใช้คำนี้เลยนะครับ แล้วก็ มีโอกาสสิทธิพิเศษอะไรบางอย่างจากทางผู้ใหญ่ยื่นโอกาสมาให้ ใช้คำนี้ มีโครงการที่จะทำอะไรใหม่เริ่มต้นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือทำอะไรตั้งแต่2คนขึ้นไปก็ได้ใช้คำนี้นะแล้วมีไพ่ The Emperor ไพ่จักรพรรดิหมายถึงว่าคนหมายถึงเรื่องราวของคำว่าพ่อ พ่อก็ได้เจ้าของกิจการที่เป็นผู้ชายก็ได้หรือผู้ใหญ่เจ้าของกิจการหัวหน้าผู้บริหาร CEO ระดับ 90 เกี่ยวข้องสำหรับชาวราศีกุมในเดือนนี้ก็เกิดขึ้นได้
ค่ะ
นะครับ อ่ะ ชาวราศีเมถุนดูซิว่าเดือนกุมภามีอะไรบ้างดูซิตัวแทนราศีเมถุน
คำถามจากทางรายการนะคะก็มีจะเรื่องมีสองเรื่องการเงินกับความรักค่ะ
โอเคมา เรื่องของการเงินก่อน ชาวราศีเมถุนนะ ในเรื่องของการงานก่อนใช่ไหมเมื่อกี้
ค่ะ
การงานคือช่วงนี้ปวดหัวเนาะ ปวดหัวหลายอย่างโครงการที่เริ่มงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ด้วยการงานสำหรับบางคนที่อยากจะเริ่มงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือทำอะไรใหม่ๆหรือการเดินทางต่างประเทศต่างจังหวัดช้าหน่อยนะ ช้าหน่อย รอแป๊บหนึ่ง นะ มีผู้หญิงอาจจะเกี่ยวข้องหัวหน้าหรือเจ้าของกิจการหรือเจ้าของธุรกิจที่เป็นผู้หญิงอาจจะเกี่ยวข้องในการบริหารจัดการ แต่จะได้รับความยุติธรรมนะ The Justice แฟร์ด้วย
กาแฟ
Three of Cups การเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จแสดงว่าทุกอย่างมันน่าจะราบรื่น
ราบรื่นผ่านไปด้วยดี
น่าจะราบรื่น ไม่ต้องกังวลนะเรื่องงานที่คุณปวดหัวมันจะแฟร์สำหรับคุณมาก The Justice คุ้มค่าคุ้มราคากับความเครียดของคุณอย่างแน่นอน เมื่อกี้เรื่องงานเรื่องอะไรต่อ
แล้วก็ความรักค่ะ
ดูซิความรักตั้งจิตมานะคนโสดก็ตั้งจิตมาคนที่มีคนรักอยู่แล้วให้นึกถึงหน้าคนรักด้วยว่าเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้ ถามถึงความรัก The Lover ก็ขึ้น ช่วงนี้คนรักจะเกี่ยวข้องกับชีวิตคุณมากหรือถ้าคุณคนโสดมีคนรักเข้ามาแน่ เพราะไพ่มันบอกว่ามีเขาก็ว่า เพื่อนเก่าแฟนเก่าคนรู้จักเก่าคนที่เคยคุยกันอาจจะได้กลับมาคุยกันอีก
รู้จักเก่า
เนี่ยคิดเรื่องการเงินเรื่องความรักนะก็อาจจะแบบว่าทำมาหาเงินกัน สำหรับคุณผู้ชายชาวราศีเมถุน ถ้าเนี่ยเรื่องความรักแฟนนะ คุณก็อยู่ใต้อำนาจของแฟน ผู้หญิงมีอำนาจเหนือกว่า
เหนือกว่า
หรือ LGBTQ ก็คือคนที่ลักษณะผู้หญิงก็จะมีอำนาจที่เหนือกว่า นะครับต้องยอมอ่ะ
ต้องยอมเขา
ช่วงนี้ก็คิดเยอะนะปัญหาเรื่องความรักก็คิดเยอะเหมือนกันหลายๆสิ่งเหมือนกัน ใช้คำคำนี้ นะครับถือว่าค่อนข้างเด่นนะเรื่องความรักเนี่ยสำหรับชาวราศีเมถุน
เมถุน
เอาง่ายๆว่าแฮชแท็ก ชาวราศีเมถุน ความรักโดดเด่นเหลือเกิน
ความรักโดดเด่นแฮชแท็กนะคะ
ความรักโดดเด่นเหลือเกิน ใช้คำว่าเหลือเกินด้วยนะทีมงาน ความรักคุณโดดเด่นเหลือเกินไม่ว่าจะโสดหรือไม่โสดคุณต้องมาดูแล้วกัน นะครับยังไงก็ติดตามกันได้นะครับช่องส่องทะลุฟ้า12ราศีนอกจาก12ราศีกับ Dr. Thames ละดูจากไพ่ยิปซีนะยังมีศาสตร์อื่นๆที่อาจารย์ ได้มีเขาเรียกว่าศาสตร์ทาง
โหราศาสตร์
โหราศาสตร์ใช่ครับก็จะมีอีกอันหนึ่งด้วยเช่นกันก็ติดตามกันได้นะครับแล้วก็ถ้ายังไงก็ติดตาม Dr. Thames
ใช่ค่ะทาง Official นะคะ
ต่างๆได้
จะเป็น Facebook TikTok หรือ
Facebook IG
IG นะคะ
ช่อง YouTube นะครับก็มีดวงรายสัปดาห์12ราศีให้ติดตามฟรีๆทุกสัปดาห์
ใช่
นะครับแล้วก็ถ้าอยากดูส่วนตัวก็ติดต่อที่
ติดต่อ
Line Official นะครับผมเพราะว่าเราก็สามารถที่จะดูถ้าวันหนึ่งเราจะไม่ได้ดูกันเดี๋ยวมันก็จะมาเองแหละ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวก็มาเอง
เพราะว่าวันหนึ่งเราก็ต้องแบบว่ามีเรื่องที่ต้องตัดสินใจหรืออะไรบางอย่างนะครับถ้าดวงเราสัมพันธ์กันเนาะมันก็อาจจะได้ดวงกันแล้วเงินก็ดูดวงก็แบ่งเอาไปทำบุญด้วยเช่นกันนะครับผม